ประกายแดดอบอุ่น ทอทาบทับลงบนผนังตึก ที่สร้างด้วยอิฐแดงซึ่งเรียงรายเป็นแถวแนวยาวสองฟากถนนเล็กๆ ซึ่งด้านหนึ่งจะมีแปลงดอกไม้หลากสี ที่ล้อมรอบหอนาฬิกาด้านหน้าตึกเอาไว้ ใกล้กับตึกที่สีจัดจ้านนั้นเป็นโบสถ์เก่าที่มีสีสันเดียวกันกับหมู่ตึก และดูเด่นแปลกตาไปกว่าทุกเมืองที่ผมเคยผ่านตามาในประเทศมาเลเซีย แปลงดอกไม้หลากสีสันที่ปลูกเอาไว้ในสไตล์ที่เพียงแค่ชายตามองก็รู้ว่ามีต้นแบบมาจากประเทศใด ทั้งนี้ยังไม่รวมไปถึงตึกเก่าๆ สร้างด้วยเอ็ดอิฐสีแดงสดใส และโบสถ์คริสต์ย้อนยุคสมัยกลับไปยังอดีตที่ผ่านมา บ่งบอกเรื่องราวให้รู้ว่า บนดินแดนแห่งนี้ ครั้งหนึ่ง เคยเป็นสถานที่ซึ่งกลุ่มชาวดัตช์ฮอลันดา เคยขึ้นบกมาสร้างเมืองเอาไว้ในรูปแบบที่พอใครเห็นก็ต้องรู้ได้ในทันที ว่าที่นี่คือดัตท์สแควร์ เมืองของ Melaka อดีตเมืองท่าสำคัญของคาบสมุทรมลายู ซึ่งตั้งอยู่เกือบปลายแหลมตรงปากทางเข้าสู่ช่องแคบ Melaka ที่มีเกาะสุมาตราขนาบข้างอยู่อีกฝั่งหนึ่งของทะเล ผมเดินทางมาถึงที่นี่ในวันที่ฟ้าเพิ่งจะสั่งลาฝนได้ไม่นานนัก ความจริงการเดินทางครั้งนี้ เกิดขึ้นมาจากการที่ผมต้องการให้ลูกชายคนเล็ก ได้เห็นเมืองที่พ่อชื่นชอบและหลงใหลที่สุดในสถาปัตยกรรม วัฒนธรรม จึงเลยแจ้งไปยังการท่องเที่ยวมาเลเซียประจำประเทศไทยว่า เป็นไปได้ไหม ที่ผมอยากจะให้ลูกชายได้มาเห็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจ สิ่งที่พ่อชื่นชอบในประเทศมาเลเซียบ้าง เมื่อการท่องเที่ยวมาเลเซียประจำประเทศไทยอนุมัติ ทริปนี้จึงเกิดขึ้น ในวันที่ผมจะต้องเดินทางไปร่วมงานมหกรรมดนตรีที่ปีนังก่อน แล้วจากนั้น เราจึงออกเดินทางจากปีนัง บินไปสู่ Melaka ด้วยสายการบินท้องถิ่น ของมาเลเซีย โดยมีไกด์ส่วนตัวซึ่งทางการท่องเที่ยวมาเลเซียประจำกัวลาลัมเปอร์จัดให้หนึ่งคน ติดตามไปดูแลอำนวยความสะดวกด้วย มื้อแรกที่ไปถึงที่นั่นด้วยความหิวและคิดอะไรไม่ทัน เค เอฟ ซี จึงเป็นที่พึ่งได้จากในห้างใหญ่ที่เมืองใหม่มะละกา ลูกถึงกับบอกกับพ่อว่าเราอยากกิน เค เอฟ ซี จนถึงขนาดที่ต้องบินมากินถึงที่นี่เลยหรือ มะละกาในสายตาผมเปลี่ยนไปเยอะมากจากเมืองเล็กๆที่เงียบสงบเมื่อเกือบสามสิบปีก่อน ที่ผมมาที่นี่ แต่ในวันนี้มะละกากลายเป็นเมืองที่เจริญรุดหน้าไปมาก มีหลายสิ่งหลายอย่างทันสมัยมากขึ้น หอชมเมืองที่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปนั่ง และมันก็จะหมุนให้เราชมเมืองมะละกาแบบสามร้อยหกสิบองศา มีห้างสรรพสินค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นมามากมาย โรงแรมใหม่ๆ ทำให้มะละกาใหม่ไม่เงียบเหงาอีกแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นมะละกาอยู่เช่นเดิมในความรู้สึกผม ก็คืออาคารอิฐสีแดง ที่เป็นสถาปัตยกรรมของชาวดัตช์กับชุมชนคนจีน ดั้งเดิมที่ยังคงอนุรักษ์รักษาเอาไว้ สวยงาม น่าหลงใหล และเป็นมนต์ขลังที่ไม่เคยเสื่อมคลายไปจากความรู้สึกของผม มะละกาเป็นเมืองไม่ใหญ่นัก ถ้าหากเทียบกับเมืองในต่างจังหวัดของบ้านเรา เพราะเท่าที่มองผ่านหน้าต่างของโรงแรมชั้นที่สิบสี่ออกไป ก็สามารถมองได้ไกลจนสามารถแลเห็นเมืองเล็กๆแห่งนี้ได้ทั่วถึง หากจะเทียบว่ามะละกากับประเทศไทย พอจะเทียบความใหญ่ความเจริญได้กับเมืองไหนของไทยเราบ้าง ในบางครั้งผมก็อยากหยิบเอาพัทยาขึ้นมาเปรียบ แต่มะละกาก็ไม่สามารถจะเทียบได้กับความหวือหวา ถ้าหากพูดถึงความสงบสมถะและสวยงามนั้น มะละกาได้เปรียบกว่าพัทยาหลายช่วงตัว เสียเพียงอย่างเดียว ที่เมืองนี้ไม่มีชายหาดสวยๆให้ได้เล่นน้ำเท่านั้นเองในอดีตที่ผ่านมาดูเหมือนว่ามนต์เสน่ห์แห่งมะละกานั้นหาได้อยู่ที่เสน่ห์ของการเที่ยวเตร่แบบสนุกสนานไม่ หากแต่ในความเป็นมะละกา เสน่ห์ของเมืองอยู่ที่ว่า ความเป็นมาของเมืองมะละกานั้น นอกจากจะผ่านเรื่องราวในแง่ของประวัติศาสตร์อย่างเนิ่นนานแล้ว เมืองเล็กๆที่สวยงามแห่งนี้ ยังมีที่มาของตำนานอันเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกหลั่งไหลมาที่นี่ โดยที่ไม่ได้หวังจะสนุกสนาน หากแต่พวกเขาเหล่านั้น ตั้งใจที่จะเดินทางไปเก็บเกี่ยวความประทับใจ ซึ่งชาวมะละกาอนุรักษ์เอาไว้ เก็บไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้จดจำ และไม่ลืมความเจ็บปวดที่ผ่านมา เพราะดูเหมือนว่านับตั้งแต่สร้างเมืองมา เมื่อครั้งอดีตกาลนั้น เมืองแห่งนี้ไม่เคยมีเลยสักครั้ง ที่จะทำอะไรได้อย่างใจ โดยที่ไม่มีใครบงการ ภาพรวมโดยทั่วไปของมะละกานั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวเล็กๆที่สงบ สะอาด แม้จะมีตึกสูงของโรงแรมระดับห้าดาว แต่ก็ไม่ได้ทำให้ภาพลักษณ์ของมะละกาเปลี่ยนไป โดยเฉพาะโรงแรมที่ผมพักอยู่นั้น เป็นโรงแรมชั้นหนึ่งของที่นี่ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองสามารถแลเห็นทิวทัศน์ของเมืองได้ทั่วไปอย่างชัดเจน โดยเฉพาะโบสถ์ เซนต์ฟรานซิสซาเวียร์ที่สวยงามแปลกตา และดูเหมือนว่าแลเลยไปนั้น โบสถ์คริสต์และโบสถ์เซนต์ปอน ที่ตั้งอยู่เหนือป้อมเอฟาโมซา จะแลเห็นเด่นสง่าตัดกับน้ำทะเลสีครามสดใส ที่กว้างใหญ่ไพศาลในมหาสมุทรอินเดีย สถาปัตยกรรมทั่วไปในเมืองมะละกาส่วนใหญ่จะเป็นตึกรามบ้านช่องแบบสมัยเก่า ที่ผสมผสานกันระหว่างสี่ชาติคือฮอลันดา อังกฤษ โปรตุเกส และจีน ซึ่งทางรัฐยังคงอนุรักษ์เอาไว้ โดยเฉพาะถ้าหากขับรถวนเข้าไปในย่านบูกิตไชน่า หรือว่าไชน่าฮิล ท่านจะได้เห็นมองตึก ของชาวชาวจีนที่สร้างมา นับตั้งแต่สร้างสร้างเมืองมะละกาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังคงอยู่ในสภาพดี และมีการรักษาเอาไว้ โดยไม่มีการทำลายทิ้ง เพราะเมืองใหม่ที่ถือว่าจะสร้างใหม่ให้ทันสมัยนั้น รัฐบาลมะละกาได้ขยับขยายออกไปสร้างเมืองใหม่ขึ้นมา ทางด้านมะละการายา ซึ่งตั้งอยู่ริมทะเลด้านหน้าของป้อมเอฟาโมซา ที่มีทั้งห้างสรรพสินค้าทันสมัยใหญ่โต ผับบาร์คาราโอเกะมากมาย เอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่จะได้พักผ่อนหย่อนใจในยามค่ำคืน หากจะพลิกย้อนกลับไปในวันคืนที่ผ่านมา เมืองมะละกาได้ชื่อว่าเป็นนครแห่งประวัติศาสตร์ของมาเลเซีย เนื่องจากทุกสิ่งทุกอย่าง ได้เริ่มขึ้นที่เมืองแห่งนี้ ตั้งแต่สมัยที่อาณาจักรศรีวิชัยซึ่งตั้งอยู่ในเมืองปาเลมบัง บนเกาะสุมาตราล่มสลายลงไป จากการรุกรานของชวา จนทำให้พระเจ้าปรเมศวร ต้องนำผู้คนข้ามน้ำข้ามทะเลมาอาศัยอยู่ในเตมาเซก หรือสิงหปุระ ประเทศที่เรารู้จักกันดีในนามของสิงคโปร์ปัจจุบันนี้ มีเรื่องเล่าเก่าแก่ย้อนหลังไปก่อนหน้านั้นว่า ในราชอาณาจักรของปาเลมบังนั้น มีเนินเขาอยู่ลูกหนึ่ง เรียกว่าเนินบูกิตสีกันตังมหาเมรุ ซึ่งในครั้งนั้นมีสองสีพี่น้องอาศัยปลูกข้าวเลี้ยงชีพอยู่ อีกทางด้านหนึ่งของเนิน ในคืนหนึ่ง หลังจากหนึ่งปีผ่านไป ข้าวกล้าในนาของนางทั้งสองนั้นสุกเหลืองอารามดังทองทา ไปทั่วทั้งท้องทุ่ง ซึ่งเมื่อทั้งสองได้ออกไปยังทุ่งนาจึงได้พบว่าเมล็ดข้าวในนาของนั้นนางนั้น ได้แปลเปลี่ยนไปเป็นสีทอง ส่วนใบข้าวนั้นเป็นสีเงิน พร้อมกันนั้น นางทั้งสอง ก็ได้พลันพบกับมานพหนุ่มน้อยสามนาย ทรงมงกุฎทองคำและภูษาเนื้อดีที่มีราคา ซึ่งเล่ากันว่าทั้งบุรุษเหล่านั้นเป็นเจ้าชายผู้สืบเชื้อสายมาจากราชาอิสกันดา ราชาผู้ยิ่งใหญ่ในสุมาตราและตุมาเซก กษัตริย์ของปาเลมบังในสมัยนั้น มีชื่อว่าเดมังเลบาตวน ได้ทูลเชิญเจ้าชายทั้งสามให้เสด็จไปยังปาเลมบัง เพื่อสร้างสัมพันธไมตรี ซึ่งปรากฏมีเรื่องเล่าในการต่อมาว่า บรรดาเจ้าชายทั้งสามในตอนนั้น ในตอนหลังนั้นได้ก้าวขึ้นมาครองนครอันยิ่งใหญ่ โดยเจ้าชายองค์โตนั้นเดินทางไปครองเมืองมินังกาเบา ทรงมีพระนามว่าแสงสเปอร์บา ส่วนเจ้าชายองค์กลางนั้นครองเมืองตันหยงปุระ ทรงพระนามว่าแสงมานากา ส่วนองค์เล็กสุดนั้นประทับอยู่ที่นครปาเลมบัง ซึ่งเดมังตวนได้ทรงแต่งตั้งให้เป็นเสนาบดี มีนามว่าแสงนินอุตมะ ซึ่งต่อมาเป็นที่รู้จักกันดีในนามของศรีไตรภูวนา หลายท่านอาจจะรู้สึกแปลกใจว่าทำไมเรื่องราวของ Melaka ถึงได้เกี่ยวพันกับเรื่องนี้ ที่สำคัญทำไมนามของกษัตริย์แห่งดินแดนแถบนี้ มีการออกเสียงคล้ายกับพระนามของกษัตริย์ไทยสมัยโบราณ ซึ่งสาเหตุนั้นเกี่ยวเนื่องกันที่ว่า ในอดีตที่ผ่านมานั้น ประเทศไทยเราได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมประเพณี ของอาณาจักรศรีวิชัยเอาไว้อย่างมากมาย และชื่อเสียงเรียงนามของผู้คนส่วนใหญ่ ก็ใช้เรียกกันตามภาษาสันสกฤต ซึ่งในประเทศไทยเราเพิ่งจะคิดตัวอักษรขึ้นมาได้ ก็เมื่อในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนี้เอง ในสมัยนั้นบนเกาะชวามีอาณาจักรของมัชพาหิตครองความยิ่งใหญ่อยู่ในดินแดนแถบนี้ โดยแผ่บารมีออกไปไพศาลยังหมู่เกาะต่างๆซึ่งในครั้งนั้นได้เกิดสงครามขึ้นมา เมื่อปรากฏว่าเกิดสงครามแย่งชิงสมบัติกันระหว่างชวาตะวันออก และราชวงศ์มัชปาหิต จึงทำให้เกิดการฆ่าฟันขึ้นมา กษัตริย์ของปาเลมบังซึ่งเป็นพระราชบุตรเขยของชวา นามว่าปรเมศวร จึงได้อพยพโยกย้ายผู้คนหนีตาย ข้ามทะเลมาพึ่งราชาแห่งตุมาเซกหรือสิงหปุระหรือสิงคโปร์ในปัจจุบัน แต่ด้วยเหตุที่ปรเมศวรตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะหาเมืองใหม่ขึ้นครองราชย์ ดังนั้นเมื่อเจ้าเมืองตุมาเซกเปิดเมืองต้อนรับ ปรเมศวรจึงได้ยึดเมืองเอาไว้และลอบปลงพระชนเจ้าเมืองตุมาเซกเสีย แต่ด้วยเหตุที่สิงหปุระหรือตุมาเซกนั้นเป็นเมืองขึ้นของไทย อีกทั้งเจ้าเมืองก็เป็นพระญาติกับเจ้าเมืองปัตตานี ทำให้ประเทศสยาม จำต้องส่งกองทัพจากเมืองปะหังมาปราบปรามปรเมศวรจนแตกพ่ายหนีไป ในขณะเดียวกันนั้นอีกด้านหนึ่งของตำนานอันเป็นประวัติศาสตร์ของมาเลเซียกล่าวว่า กองทัพที่ยกลงมาลงโทษพระเจ้าปรเมศวรไม่ใช่กองทัพไทย หากแต่เป็นกองทัพชวา เนื่องจากว่าพระเจ้าปรเมศวรนั้นทรงมีพระชายาอยู่องค์หนึ่งทรงพระนามว่า แสงรัญจุนาตาปา ซึ่งเป็นบุตรีของเสนาบดีใหญ่ แต่เนื่องจากนางเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าปรเมศวร สุดท้ายนางจึงถูกสนมองค์อื่นอิจฉา และใส่ร้ายว่านางประพฤติมิชอบ จนพระเจ้าปรเมศวรลงเชื่อสั่งประหาร ด้วยเหตุนั้นบิดาของนางจึงโกรธแค้น ยอมเป็นไส้ศึกให้กับชวา ทำให้พระเจ้าปรเมศวรต้องหลบหนีออกมาจากตุมาเซกอีกครั้งหลังจากครองเมืองนี้อยู่สามปีเต็ม ดูเหมือนว่า พระเจ้าปรเมศวรต้องอพยพโยกย้าย ผู้คนหลบหนีไปจนถึงเมืองมูอา ซึ่งเป็นดินแดนของรัฐโยโฮในปัจจุบันนี้ ก่อนที่จะข้ามมาสู่เขต Melaka จนทำให้มีเรื่องเล่ากันอีกว่า ในขณะที่พระองค์ทรงเสด็จออกล่าสัตว์อยู่นั้น บังเอิญเหลือเกินว่า ได้พบเข้ากับกระจงตัวหนึ่ง จึงทรงรับสั่งให้มีให้สุนัขออกตามล่า จนกระทั่งกระจงตัวนั้นไปจนตรอกอยู่ที่ใต้ต้น Melaka ซึ่งต้นไม้ต้นนี้ จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับต้นมะขามป้อมในบ้านเรานี้แหละครับ เมื่อหมดหนทางที่จะหนีไปไหนได้ กระจงตัวนั้นจึงหันมาต่อสู้กับสุนัขล่าเนื้อของพระเจ้าปรเมศวร ทั้งๆที่มันเองก็ไม่ได้มีเขี้ยวเล็บอะไร แต่ก่อนที่มันจะล้มลงขาดใจตาย กระจงตัวนั้นก็สามารถใช้เท้าหลังเตะจนสุนัขตัวหนึ่งพลัดตกลงไปในลำธารได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ทำให้กษัตริย์ผู้ไร้บัลลังก์ผู้ไร้บัลลังก์ ได้ยังคิดว่า ตนเองนำพาผู้คนหลบหนีอยู่ตลอดเวลา โดยไม่ได้หันมาต่อสู้กับปัญหาเลย นั่นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง พระองค์ทรงคิดว่าแม้แต่สัตว์ที่อ่อนแออย่างกระจง มันยังหันมาต่อสู้กับสุนัขล่าเนื้ออย่างสุดฤทธิ์ แม้จะรู้ว่าต้องแพ้พ่าย เราเองเป็นคนแท้ๆ แต่ กลับต้องหนี มันน่าอาย เพราะฉะนั้นเราจะไม่หนีไปที่ไหนอีกแล้ว แต่เราจะสร้างเมืองมันที่ตรงนี้แหละ ตรงที่กระจงมันต่อสู้จนตัวตายนี่แหละ ด้วยเหตุนี้ เมื่อพระองค์ทรงแหงนหน้าขึ้นไปมองยังต้นไม้ที่ปกคลุมอยู่ตรงบริเวณที่กระจงต่อสู้กับสุนัขนั้น จึงพบว่าต้นไม้ดังกล่าวนั้นคือต้นมะละกา ดังนั้นพระองค์จึงทรงให้ พระนามเมืองใหม่ที่สร้างขึ้นมานั้นว่า Melaka ตามชื่อต้นไม้ต้นนั้น